โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พระเอกหนุ่มรูปหล่อนะคะ มาเที่ยวบ้านนะคะ ก็จะทำสมูทตี้ลำไยค่ะ เริ่มเลยนะคะ ง่ายมากอันนี้
Monotone qui le temps marque le point, comme cette pluie obsédante que s'acharne sur toi, sans arrêt sera forme de toi, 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 tout le jour,
เสร็จแล้วค่ะ สมูทตี้ลำไยคลายร้อนไปก่อนนะคะ
Toujours, toujours, j'en suis ébloui. Que tu sois au loin, qu'importe, puisqu'en moi tendrement je t'emporte, oh mon amour, nuit et jour.
สมูทตี้ลำไย
ว้าว
เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าลำไยไง
อ๋อ
ในจุดนี้
ไปลองก่อนนะ
ลองก่อน
ใส่นมด้วยใช่ไหม
ใส่วิตามิน
ไวตามิล อืม
ใช้ได้อยู่เนาะ
อร่อย
คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคของความรัก ของเรา
พี่เอ
ยกกระเป๋าออกจากบ้านอะคาเดมี่ไปเดี๋ยวนี้
ไม่รู้อ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ
แล้วเราเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะเป็นคนแบบว่าเฉยๆอย่างเงี้ย
ไม่เฉยๆนะ
จริงเหรอ
ก็เต็มที่เหมือนกันนะไม่เฉยนะเอาเต็มเหนียวนะเต็มที่เหมือนกันนะเห็นอย่างนี้จริงๆแล้วอีกด้าน
เต็มเหนียวเหรอ อืม ที่สุดเหรอ
อีกด้านเลยนะคนละเรื่องเลยนะ
เออทุ่มเท
<laughs> ทุ่มเทเต็มที่เลยนะแต่ มันคงเป็นเรื่องของหัวใจครับ
อาจจะไม่ใช่แบบว่าตรงตาม
ซีเมนต์มันไม่ตรงกัน
<laughs> เราคิดว่าเราจะฝ่าฟันอุปสรรคเวลาเราฝ่าฟันอุปสรรคเรา ทำยังไงอะ เฉยเฉยปล่อยไป
ปัญหาทุกปัญหาเนี่ย มันมีทางออกของมันเองเวลามันจะเป็นตัวพิสูจน์ทุกอย่างเวลาจะเป็นตัวแก้ปัญหาทุกอย่างเอง
อืม
ถ้าเรามัวแต่ไปแบบ จมปักกับปัญหาที่มันแก้ไม่ได้อะอย่างถ้าพูดถึงปัญหาเรื่องความรักมันแก้ไม่ได้นะ
อืม
เพราะมันไม่ใช่อยู่ที่เราไงมันอยู่ที่คนสองคนอยู่ที่ใจของคนสองคนมันไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
นั้นมันแก้ไขอะไรไม่ได้
อืม อืม
ปล่อยวางแล้วอยู่เฉยๆดีกว่าทุกอย่างจะแก้เอง
อืม อืม
ผมเชื่องั้นนะทุกปัญหาเราก็คือมีปัญหาแล้วก็ลองคิดแล้วถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ต้องหยุดคิด
อืม
แล้วก็ปล่อยมันไป
เยี่ยมโตเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะ
โตไม่ใหญ่แล้ว โตมาก
<laughs> ใช่แล้วล่ะ
30 กว่าแล้ว
โตมากแล้วแหละเหงาด้วยตอนนี้บอกไปด้วย
เหงาด้วย
ไม่มีใครมาดูแลเลยเออ
ใช่เหงามากไม่มีใครให้เราดูแลดีกว่าคุณนี้ตรงนี้สนใจ
เออ เออ
ไม่ต้องมาดูแลเราเราดูแลตัวเองได้เดี๋ยวเราไปดูแลเอง
นั่นเออแล้วอย่างบอกว่าคิดว่าคนเราเนี่ย สองคนเนี่ย เวลาเราจะคบกันเนี่ย อะไรมันมาอันดับหนึ่งอะ
ความต้องการ
เนาะ
ความต้องการของคนเนี่ยมาอันดับหนึ่งก่อนเพราะว่าเวลาเราคบคนคบกันอย่างแรกที่ต้องมีเลยความคาดหวังของ
อืม
เราคาดหวังว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นเขาคาดหวังว่าเราจะเป็นอย่างนี้นั่นคือความต้องการถูกป่ะนี่มาอันดับหนึ่งเลย
อืม
ถ้าเราไม่คาดหวังแล้วเราไม่ไปต้องการเลยนะผมว่าความรักมันจะไปได้สวยงามกว่านี้นะ
อืม
ต่างคนต่างทำในสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็ไปเรื่อย
อืม อืมแล้วคิดว่าตอนเนี้ยความรักของน็อตวรฤทธิ์เป็นสีอะไร
ๆตอนนี้เหรอ
สีดำมืด
มืดทะมึน
มืดสนิท
หมดหนทางแล้วกัน <laughs> มีหลายสีดีกว่า
ลุงเหรอ
มีหลายสีเพราะว่าพร้อมที่จะรับ
อ
สีอะไรก็ได้โอ้ยตอแหลมาก
ื ม
ไม่มีสีครับเป็นไปเรื่อยๆไม่มีสีก็
เหมือนไส้ เออ
เฉยๆเพราะมันไม่มีความรักตอนนี้
เวลามีความรักมันทำให้โลกเป็นสีชมพูเชื่อไหม
ก็มันเป็นคำเปรียบเปรยมากกว่าเพราะสีชมพูเป็นสีของความรักเท่านั้นเองนะครับความรักมันทำให้โลกมันสว่างไสวขึ้นแหละมันทำให้เรามีความสุขขึ้นเท่านั้นเองแค่มาเติมเต็มในส่วนที่
สดใส
มนุษย์ทุกคนน่าจะต้องการนะทุกคนมันต้องการความรักไม่ว่าจะเป็นจากใครก็ตาม
อืม อืม แล้ว Love is ของน็อตอะ
Love is now love is suck <laughs> Love is อะไรอะ Love is อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ก็ยังไม่มี
อืม ไม่เคยคิดเลยหรอว่าแบบเออรักคืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยคิดนะ
อืม
ไม่เคยคิดก็ รักมันก็คือความรักอะรักคือ
แล้วคือรัก
รักคือรักอะก็ทำทุกอย่างให้
อืมไม่หวังผลตอบแทน
ของผมนะ ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนก็เหมือนหวังบ้างแหละแต่ก็ไม่ได้หวังมาก
อืม เรลี่อ่ะดูเครียดอ่ะดูเป็นคนแบบว่าจริงจังกับชีวิตนะแต่ก็ยังไม่มี
ดูเครียดนะดูเครียดนะ จริงจัง ให้ความสำคัญมากนะกับความรักอะแต่ยังไม่มีจริงๆให้ความสำคัญมาก
จริงป่ะ แสดงว่าเป็นคนเราถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวเนี่ยคนที่จะเข้ามาแบบว่าเป็นครอบครัวเดียวกับเราอ่ะคิดว่าต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างอ่ะ ของน็อตอ่ะ
ก็คงจะต้องเป็นคนที่ เป็นคนมองโลกในแง่ดีอะครับ ชอบคนมองโลกในแง่ดี
อืม อืม
เป็นคนต้องมีการศึกษาหน่อยจะได้เลี้ยงดูลูกก็ได้ต้องเป็นคนใจเย็น
มีการศึกษาหน่อย
ต้องใจเย็น
ปสี่พอไหมคะ
ป.4 น้อยไปนิดนึง <laughs> มองโลกในแง่ดีใจเย็นครับผมสองอย่างนี้ผมโอเค
ใจเย็นไม่ชอบคนใจร้อน เคยเจอคนใจร้อนไหมอ่ะ
เคยแล้วผมบอก
จริงเหรออารมณ์ร้อนแบบว่าเหวี่ยงวีนอย่างเงี้ยเหรอโอ้
รับไม่ได้ อารมณ์ร้อน เบี่ยงสุดฤทธิ์เลย รับไม่ได้
ย
เราไม่ชอบเพราะเราก็ร้อนนะแต่เราก็บางทีเราก็เย็นมากแล้วจนแบบ เราเป็นคนนิ่งมากไง
อืมเวลาโมโหอ่ะนิ่งไม่ทำอะไรเงียบ
โมโหเราจะนิ่งเราอารมณ์เสียเราจะนิ่งอย่างเดียวเราจะไม่พูดมากเราจะอยู่เฉย
อืมอืม อ๋อไม่ชอบคนใจร้อน
ๆชอบคนใจร้อนชอบคนใจดี
ใจดีมองโลกในแง่ดี
มองอะไร ขอแค่นี้
อืม ก็ไม่เห็นจะยากเลยนะสามอย่างเนี่ย
ก็มันไม่มีอ่ะ
ก็เลือกเยอะอ่ะ
มันไม่มีให้เลือกเลยตอนนี้
ไม่จริงอ่ะก็ต้องเจอบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเลือกที่จะเข้าไปคุย
เลือกเยอะเองใช่ไหม ก็ไม่เจอนะ
น้อยอ่ะ
ไม่เจอเลยวันนี้ต้องไปเที่ยวแล้วนะ
ไปเจอในที่เที่ยวมันก็จะไม่น่าจะ work ไหมอ่ะ
<laughs> จะได้ไหมเนี่ย มันก็จะเลิกนะใช่ไหม
สุดท้ายละ
จ้ะ
อยากจะให้ฝากถึงแฟนๆที่ชมรายการ Lovetaurant นะคะ
ครับ
คือทำไงที่แบบว่าเราอยู่คนเดียวโดยที่เราไม่เหงา
ก็ ถ้าเอาตัวเองเป็นหลักนะหลังจากอยู่คนเดียวมาปีกว่าๆเนี่ย ข้อหนึ่งคงหาอะไรทำ
อย่าให้ว่างอย่างนี้ใช่ไหม
อย่าให้ว่า หาอะไรทำที่เราชอบทำทำกับข้าวอย่างผมก็มีเวลาว่างผมก็ไปเรียนทำกับข้าวเพิ่มหาความรู้ใส่ตัวอะไรเงี้ย
ทำกับข้าวไง อืม
หรือว่าซื้อซีรีส์ฝรั่งมาดูอะไรเงี้ย
อ่าบันเทิงบันเท
หรือว่าเอาเพลงหรือิว่าเล่นเกมเล่นอินเทอร์เน็ตนี่คือเวลาว่างผมจะทำอย่างนี้
ง อืม
ดูในสิ่งที่เราชอบ
ทำในสิ่งที่มีประโยชน์นั่นเองทำให้เรามีความสุขทำให้เรามีความสุขไง
เออบางอย่างก็ไม่มีประโยชน์หรอก ทำแล้วมีความสุขใช่ ที่สำคัญที่ต้องมีความสุขได้คือต้องมีตังค์เนี่ย ตอนนี้เน็ตนะโอ้โหอยากได้หนึ่งนี่เต็มเลย <laughs> คือต้องมีความสุขก็ทำงานโอ้โหอยากได้เรียกว่าเปิดดูอยากได้จังเลยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโอนเงินให้เขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลังมา
ทำงานนี่สิ เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วเนี่ย
มันเป็นความสุขไงใช่ไหมมันก็เป็นความสุขให้เราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าใช้จนเกินตัวนั่นเอง
นะคะโอเคสุดท้ายแล้วขอให้ฝากผลงานแล้วกัน
ครับก็
ให้เวลาแค่1 วินาทีมันยาวมากใช่ไหม
ขอบคุณครับ ก็มีละครที่บอกมาตั้งแต่ต้นรายการนะครับแล้วก็มีกิจการหลายๆอย่างนะครับว่างๆก็ไปเที่ยวบ้านตุ่มรีสอร์ทนะครับหรือว่ายังไม่มีเวลาไปก็แวะไปทานอาหารที่ครัวชลิตก่อนก็ได้นะครับ
ใช่ แน่
ปีหน้าก็อย่าลืมไปอุดหนุน
อุดหนุน
ของของผมเดี๋ยวจะพามาให้รู้จักในรายการนี้ Lovetaurant เลยนะเอามาทำอาหารคู่กับไวตามิล
ได้เลย เอา ผักออร์แกนิกนู่นนี่
นะ เดี๋ยวเอามาให้
เอาโอเคนะคะแล้ววันนี้อาหารเป็นไงมั่ง
นะ ครับผม อร่อยมากครับ
จริงหรือเปล่า
จริงๆจริงๆ
ฝีมือแบบว่าสู้ครัวชลิตได้ไหมเนี่ย
ก็แก้มพอได้อยู่นะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะสนุกสนานมากแล้วขอให้มีงานเยอะๆอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็มีแฟนเร็วๆนี่เลยขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอให้กิจการรุ่งเรืองนี่นะคะเดี๋ยวต้องปล่อยตัวไปดูแลกิจการเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ครับ ใช่
<laughs> โอเคนะคะวันนี้เวลาของ Lovetaurant ก็หมดลงแล้วค่ะพบกับอ๋อมได้ใหม่นะคะในรายการ Lovetaurant ทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่งขอบคุณร้านลามลิลาแล้วก็เข้าไปดูเว็บไซต์ได้ตามนี้เลยนี่วันนี้อ๋อมกับ
น็อต
อาตุ่มอ๋อไม่ใช่
ได้ น็อตวรฤทธิ์ครับ
ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ อยากมีแต่มันไม่มีจริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้ไปดิ้นรนวิ่งไปมันไปหาที่ไหนอ่ะแนะนำเลยดิไปจตุจักรหาซื้อได้ไหม
มัน ไม่ได้
วันหนึ่งผมอยู่บ้านอาจจะมี สาวสวยข
มันกดออด
ี่ซาเล้งมารับซื้อของเก่าแล้วอุ้ยปิ๊งก็ได้ ใคร <laughs> ไปรู้
แต่หน้าตามอมแมมเล็กน้อยนะ
แต่โอเคล้างหน่อยก็
อ๋อ
งามอะไรเงี้ยไหมใครจะไปรู้ใช่ไหม
เจิดจรัสเจิดจรัส ก็จริงอันนี้
ไม่รู้ยาก